สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Happy Life by Rainbow อีกแล้วค่ะ วันนี้ลุงสิมาเฮ็ดเมนูเกี่ยวกับมะเขือเทศค่ะทุกคนค่ะ มาดูว่าเป็นอะไร เดี๋ยวลุงจะเอาออกมาเนาะ เปิดตู้เย็นค่ะ นี่มะเขือเทศ แล้วก็ ชีส นี่ค่ะ ชีสแล้วก็มะเขือเทศ วันนี้จะทำเมนูคาเปเซ่สลัดมะเขือเทศกันนะคะ นี่มะเขือเทศสีแดงฉ่ำเลย เดี๋ยวจะมาทำสลัดกันค่ะ นี่เมื่อกี้ตอนหั่นมะเขือเทศลืมอัดวิดีโอค่ะทุกคน มะเขือเทศดูสีสิคะ หน้า summer นี้มะเขือเทศจะแบบว่าสีสดมาก น่าทานมากค่ะทุกคน อ๋อ อันนี้คือ Mozzarellacheese นะคะ Mozzarellacheese จะเป็นแบบนี้นะ นี่ค่ะทุกคน แล้วเราก็จะมาหั่นนะคะเลยนะ ไม่หนามาก เราก็จะมาใส่ Mozzarellacheese กันเลยนะ Capresesalad นี่คือ Mozzarellacheese นะคะ เราจะกินกับอันนี้ เดี๋ยวยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวยังมีบาซิลค่ะ เป็นใบโหระพาฝรั่งนะคะ เดี๋ยวลุงจะไปเก็บโหระพาฝรั่งมาใส่เนาะ
ลิก้าจะเก็บอันนี้นะคะ นี่ ใบบาซิล ใบโหระพาฝรั่ง กลิ่นจะหอมมากเลยนะคะ อันนี้ลุงปลูกไว้ตอนลุงมา3 เดือนแล้วค่ะทุกคน 3 เดือนได้กินใบแล้วค่ะ นี่เก็บแค่นี้นะคะ
ได้มาแล้วค่ะทุกคน นี่ ลุงได้กะเพราฝรั่งมา ก็เอามา มันสีหอมแห้งนะพี่น้อง หอมมากๆเลยนะ ใส่เกลือเข้าไปหน่อยนะคะ ตามชอบเลยนะคะ ใครชอบเค็มชอบอะไรตามเลยนะคะ ตามใจตัวเองเลย แล้วก็จะใส่พริกไทยค่ะ อันนี้เป็นพริกไทยดำนะ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะ ลุงว่ามันหอมดี ต่อไปก็จะเป็น olive oil ค่ะ อันนี้เป็น olive oil นะ อันนี้ซื้อมาจากอิตาลี ไปเที่ยวอิตาลีแล้วซื้อมาค่ะ มีนี่ด้วยค่ะ อันนี้เป็น vinegar นะคะ อันนี้เป็น vinegar อันนี้ก็มาจากอิตาลีเหมือนกัน อันนี้ซื้อมาจากอิตาลี ไปเที่ยวอิตาลีแล้วซื้อมาขอบอกว่ารสชาติดีมาก อิตาลีเป็นประเทศที่แบบว่าคิดค้นอาหารได้แบบอร่อยน่าทึ่งมากเลยค่ะ นี่ลุงก็ใส่ vinegar เข้าไป ขอเยอะหน่อยนะ vinegar เขาอร่อย นี่อีกอันนึงค่ะทุกคนค่ะ อันนี้จะออกรสชาติหวานๆหน่อยนะ กลาซ่าเหรอ อันนี้เราจะรสชาติหวานๆโรยกินกับสลัดจะอร่อยมากค่ะ แค่นี้ก็พร้อมทานแล้วค่ะ สลัดค่ะทุกคนค่ะ Mozzarellacheese นะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ ไปค่ะไปทานกัน
มาแล้วค่ะนี่สีสันมะเขือเทศหน้าร้อนจะสีสวยมากเลยนะคะ จะนิยมกินมะเขือเทศหน้านี้นะคะทุกคน เป็น Mozzarellacheese เลยก็ กินกับมะเขือเทศนี่มะเขือเทศขอบอกว่า สีฉ่ำมากเลยค่ะทุกคนค่ะ กินกับใบอันนี้นะ วิธีกินของเขานะ นี่ค่ะ เขาจะใส่ มีมะเขือเทศ มอสซาเรลล่า แล้วก็ใบโหระพาฝรั่งนะคะ เขาจะใส่ด้วยกันกินพร้อมกันนี่คือแบบรสชาติเลิศมากทุกคน รสชาติจะเป็นยังไงล่ะคะ มอสซาเรลล่าเขาจะจืดๆนะคะทุกคน มอสซาเรลล่ามันสีจืดๆ แล้วก็ใส่กับ มะเขือเทศ แล้วมาใส่กับใบโหระพาเนี่ย แล้วก็ ความออกเปรี้ยวๆของ มะเขือเทศ แล้วก็ความ ออกเปรี้ยวๆหอมๆของ vinegar แล้วก็ อะไรกันแล้วก็บัก พริกไทยดำนี่จ้ะ เข้ากันแห้งพี่น้อง เอาคือแตกจังสั่นล่ะ นี่ จัดคำใหญ่ๆไปเลยค่ะ ทิชชู่หาย ทิชชู่ลุงปิว ลมดีดีพี่น้อง หน้าร้อนแบบว่า อากาศดีแห้ง คือขอบอกว่า โหระพาฝรั่งเนี่ย หอมแห้งนะคะทุกคนค่ะ หอมมาก หอมจริงๆ คือแบบมันเข้ากันจริงๆอะ ความแดงคือแบบ แดงแจ๊ดแจ๋อีหลีอะ แดงตอแหลมากเลยมะเขือเทศ เสียดายลุงโค้ดใกล้ๆไม่ได้วิธีกินนะ นี่ค่ะ ใบโหระพาเขานี่หอมแห้งเนาะ มันจะหอมคล้ายๆกับโหระพาบ้านเราเด้ แต่ว่ามันจะหอมอ่อนกว่าลุงว่านะ มันจะหอมอ่อนกว่าแล้วมันก็จะ อร่อย มะเขือเทศแบบสดแห้งพี่น้อง ความมะเขือเทศแบบอร่อยมากอะ ฝรั่งเขาไม่ได้กินแบบนี้นะคะ ฝรั่งเขาก็สิกินมีสุภาพก็ลุงอยู่จ้ะ นี่ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ ชิ้นใหญ่มาก อือหือ คนเขามีสมบัติผู้ดีเขาเจ้าก็สิตัดชิ้นพ่อๆข้ามละจ้ะ แต่ว่าลุงกินโชว์ลุงกับ จังใดของลุงลุงก็กินแบบนี้
Looks comfortable.
Yes.
Are you recording?
Yes, it's okay, no problem.
You are not recording.
I make movie, little bit movie.
Ah, okay. Ah, sorry.
<laughs> No problem.
Great, great.
อยู่บ้านเราก็มีขายนะคะ ลุงเห็นขายอยู่จ้ะ ลุงเห็นขายอยู่ในซูเปอร์อยู่ Mozzarellacheese เป็นพวกร้านอาหารเนาะ เขาเจ้ามักสิเอาไปขาย ร้านเพราะว่าตามร้านอาหารฝรั่งอ่ะ มันจะมีคนกินนะเนี่ย Mozzarellacheese แต่ว่ามะเขือเทศบ้านเฮาอ่ะ มันสิบ่คือรสชาติมะเขือเทศบ้านเขามะเขือเทศบ้านเขาเจ้าฝรั่งอ่ะ มันสิออก หวานนะจ๊ะหวานๆคล้ายๆผลไม้เลย แล้วก็สิออกหอมๆหวานๆรสชาตินี่แซ่บแซ่บเหมือนกินผลไม้ ไม่รู้ผลไม้ชื่ออะไร แต่เหมือนกินผลไม้ไม่เหมือนกินมะเขือเทศเลยค่ะ เขาจะกินกับพวกสปาเกตตี้พวกอาหารฝรั่งอะไรอย่างนี้นะคะ เขาสิเสิร์ฟนำกันกับอันนี้เนาะ แต่ว่าถ้ากินเฉยๆก็ได้ไม่ต้องเสิร์ฟกับอะไรก็ได้ แต่ว่าเขาจะเสิร์ฟชอบสั่งในร้านอาหารเวลาสั่งสปาเกตตี้สั่งพาสต้าสั่งสเต็กเขาจะชอบสั่งอันนี้มากิน ในช่วงฤดูร้อนมันเหมาะในการกินนะคะ เพราะว่า ฤดูร้อนมะเขือเทศสวยมาก ลุงไฮโซนิดนึงนะคะมื้อนี้ ใส่ซ่อนใส่เอ้ยใส่ส้อมใส่มีด ไฮโซนิดนึง ความแซ่บของมะเขือเทศแบบเลิศจริงๆ เอาละค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้ลุงกะ กินเสร็จไปเรียบร้อย กินโชว์การกิน Mozzarellacheese ไปแล้วนะคะเลยก็มะเขือเทศนะคะ Capresesalad ค่ะ ภาษาเยอรมันเขาจะเอิ้น Capresesalad นะคะ อยู่นี่เป็นสวิตนะคะ แต่ว่าสวิตซูริกลุงอยู่ไกลกับเยอรมันเขาก็สิใส่ภาษาเยอรมันเนาะลุงก็เรียนภาษาเว้าภาษาเยอรมันจ้ะอยู่นี่ รายการวันนี้กับศิลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่เขามารับชม ที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากนะเลยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้วยนะคะ กด Subscribe ให้ลุงหน่อยเนาะวันนี้ลุงลาไปก่อนนะจ๊ะเอาไว้คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ